อ้าวตำมะเขือตำมะเขือ มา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 
สามกิโล
ผักก็เตรียมแล้ว
เพราะว่าจะซื้อเดียวยัน
ตำมะเขือ
หอก็เก็บเลย
อ้าวปิ้งย่างเนื้อด้วย
เออป่าง
เราก็ใส่เข้าไปปึ๊บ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  <laughs> โอ้ เนื้อย่างสุดยอด
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สุดยอดสุดยอด หอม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 เนื้อปิ้งเนื้อย่าง อืม อย่างไรเอาใส่ไหน ซอยเราใส่ไหน
จานครับจานเอ
ฮะ
เอาจานใส่ครับ แต่ประกาศที่องแกงกาถึง
อ้าวอันนี้ก็ตักได้แล้วเนี่ยเนี่ยนี่พร้อมพร้อมจะกินละ
แกงแข
เดี๋ยวจะ อันนี้ก็ซอยไปเรื่อย
โอ้มันโคอยู่ อะ
มา จานใส่เนื้อก็มาแล้ว มา อืม อืมสักชิ้นดิ ล่อหน่อย นี่ลองชิมดูสักชิ้นนะครับ <laughs> มอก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 อืม อืม
ไปเป็นเอาขอจ้อนนั้นเนาะจ้อนมาตั้งนี่
ตั้งอย่างจอนตั้งอย่าง
อืมเปรี้ยวนี่ก่ะ
ตักจิ้ม นี่นะเนาะ
ก็เอามีดอีไปเลยแก
เออ ไปเลย นี่ อืม
กินก็ซิมไปก่อน
ว่า
อืมอืม อืม ตักเลย นี่
เอฟส่งอ่ะ
โอ้
ฮะเอฟส่งอ่ะ
ตักตักออกมาก่อน
ผมมาส่งเอเอตื่นขวายมั้ยนี่ ตื่นหกโมงนะแต่มันจะตื่นตีห้าไป
อ่า
มันตาเจ็ดเอ้า
ดูดิ
ห้องมันมาตื่นเรียงห้องเอ้าพ่อสว่างแล้วเหรอว่า
ครกใหญ่เลยนะครับ
ไปถึงรถไฟฟ้าก็ประมาณแปดแปดโมงละ
อ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่
เอารถไฟฟ้าไปอ่ะรถไฟฟ้าไป้
โอ
อ๋อมันจะส่งได้ทิศ
เตรียมหมด
รถไฟฟ้าก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง อืม นัดอาจารย์ไว้ก่อนเก้าโมงโมงแล้วแต่มัน อ่าอ่า
อ่าเตาปิ้งก็อยู่ตรงนี้นะครับปิ้งเนื้อเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ ไปปิ้งไป
นี่
เมี่ยง
ของเส้น ส่งที่ถึง
หอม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  นี่ก็เป็นเนื้อที่เรายังไม่ปิ้งนะเตรียมไว้แล้วนะครับหมักเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยครับ เรียบร้อยจากโน่นเตาปิ้ง ยังเลย อืม สีสันสีสันสุดยอด
ครับเป็นของบริษัทครับ ตัวของน้าคนเดียว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผักก็เก็บเด็ดเรียบร้อยแล้วนี่
อ๋อ
ดูนะนี่ปิ้ง
โอเค อ๋อเรียกเขาบอกแล้วบอก
<laughs>
โอเค เรียกลำบาก ฮะ เรียกลำบาก โอเคได้ครับได้ครับ
อืม
เป็นอย่าง
น่าทานจัง
บอกหน้ารถเอ้ยเราพอของเรื่องนี้หรือเปล่า มันมันบอกเขียนเรื่องยากเรื่องยากนี่อ่ะได้ได้มีหัวอยู่แล้วจะได้แล้วแต่มันเรื่องยากไป มะเขือพี่เกมจะห่อด้วยไหมว่าแต่ว่าเอาตัวมันรสชาติจะเปลี่ยนได้ถามเฉยจะเอาไป
อืม ขอบคุณนะครับ
เอานี่ห่อมาแกะ โอเคได้ก็ห่อ